สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวมา
โอ้โหได้เพียบเลย
อ๋อ หนองหนองกระแคนะครับ
เต็ม โอ้โห เต็มไปหมดไหมเนี่ย
ก็ถึงว่าสิครับ <laughs>
<laughs> โอ้โห
พี่ไอไอตัวกลมของคาร์ดมีปะที่อยู่กับแผ่นคาร์ดอะ ตัวกลม
รุ่นอะไร
เวฟร้อยตัวเก่าอะ
เจดีคัสไง
นั่นน่ะมีปะ
รถร้อยเก่าเหมือนจะไม่มี เหมือนจะไม่มี ผมจะมีแค่ร้อยยี่สิบห้ากับร้อยสิบตอนนี้ที่มีสองรุ่นร้อยเก่าน่าจะหมด
อันนั้นปล่อยเท่าไหร่ฮะ
อันไหนเอ้ย
สามพันนะ
อันนี้ไม่ได้ปล่อย อันนี้ต้องทำเอง
อ๋อ
รถที่ขายยังไม่ได้ออกมาเลย ยังยังไม่นั่นเลยยังไม่เสร็จเลยครับ
วันนั้นดูเห็นไปอะไร ไอ้ ทำอะไรนะ
นูนตาคี
แหมเขาชำรุดมาเลย
ใช่ ข้างในแบบเขาหินร่วงมา แล้วมันทะลุหลังคามา ใช่ แล้วเขาก็ปิดไม่ได้ให้เข้า แต่สวย สวยมากเลย
แต่สวยสวยดีผมดูครับสวยดี
สวยสวย สวยครับ สวยครับ น่าไปทำอยู่จริงๆ เขาเจ้าอาวาสเขาเสียด้วยมั้ง เขาก็เลยไม่ทำ
เออถ้าไปถ้าพี่ไปเจ๊เขาให้ไปนู่นนู่นเลยละ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
<laughs> ได้ได้
ตอนหลังลูกพี่เราก็ส่งผมนะ
ได้ได้
โอ้โหแค่นี้ไม่พอต้องหา
ได้ ไปครับผมครับ ไปแล้วครับ
ครับผม